ผู้บริหารสถานศึกษาและครูฝ่ายปกครองไปพบกับเด็กๆไปพบกับเด็กและผู้ปกครองถึงที่บ้านนะคะ เพื่อขอโทษทำเกินกว่าเหตุ โดยสิ่งที่ยืนยันได้ว่าจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้ไม่ใช่กระแสสังคม ก็คือคำยืนยันจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด ค่ะ ระบุว่าโรงเรียนเป็นฝ่ายไม่ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการฉบับล่าสุด ที่กำหนดให้เด็กนักเรียนหญิงสามารถไว้ผมยาวได้แต่จะต้องรวบผมให้เรียบร้อยค่ะ
นะครับนักเรียนหญิงถ้ากรณีไว้ผมยาวนะครับก็ไว้ได้นะครับแต่ต้องรวบให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อเป็นแนวเป็นเป็นระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการที่เราต้องปฏิบัติโดย เคร่งครัดอยู่แล้วนะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อย กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็มีส่วนที่จะเข้ามาดูแลให้ความเห็นชอบตรงนี้ด้วยครับ
ผู้ปกครองกับเด็กก็เปิดเผยกับ ThaiPBS นะคะว่าพอใจที่ครูมาขอโทษ ส่วนกรณีเรื่องของการตัดสินใจจะย้ายโรงเรียนกลางคลัน ก็คงจะต้องดูว่าคนรอบตัวที่โรงเรียนมีปฏิกิริยาต่อเรื่องนี้อย่างไร